มีภาวะซึมเศร้าไหมอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันจะเป็น ผลกระทบระยะยาวต่อเด็ก เราอาจจะไม่แน่ใจว่าตอนก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์เด็กร่าเริงดีแต่ทำไมเกิดเหตุการณ์แล้วเด็กซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องประเมินแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทันทีนะครับ อีกอันนึงค่ะถ้าเราทำได้จะดีมากคือการทำแบบประเมินสภาพจิตใจเด็กหลัง2 สัปดาห์หลังเกิดเหตุก็ประเมินออกมาดีเสี่ยงป่วยอะไรเงี้ยก็จะต้องมีนักจิตเข้ามาทำงานด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็คือการรายงานเหตุการณ์และประเมินความเสียหายประเมินรายงานต่อผู้อำนวยการโรงเรียนรายงานต่อคณะกรรมการศึกษาหรือรายงานต่อต้นสังกัดของตัวเองเพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันการกลับมาเปิดการสอนให้เร็วที่สุดคือเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้คือถ้าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเราไม่ได้ต้องการให้ทุกอย่างมัน dead air ทุกอย่างมันปิดการเรียนการสอนแต่ถ้าปิดแล้วเราต้องเร่งให้เปิดการเรียนการสอนโดยเร็วหรือต้องมีแผนฉุกเฉินทันทียกตัวอย่างเช่นอาจจะต้องเปลี่ยนที่เรียนหรืออาจจะต้องมีการทดเวลาเรียนอะไรเงี้ยเพื่อให้เด็ก มีจำนวนเรียนที่เป็นไปตามเพื่อนหรือว่าตามสิทธิ์ที่ตัวเองได้รับนะครับและอีกอันนึงก็คือในกรณีที่เราควบคุมสถานการณ์เรื่องของการ จัดการสภาพจิตใจเด็กไม่ได้เนี่ยครับหรือผลกระทบเยอะๆเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะติดต่อ 1300 ศูนย์ช่วยเหลือสังคมได้ก็คือ เบอร์ 1300 ก็เป็นเบอร์จากพมจ.นะครับก็เราสามารถโทรเพื่อขอความช่วยเหลือกับคุณครูกับพมจ.หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้ซึ่งอันนี้ครับมันเป็นแผนคร่าวๆที่มันจะทำให้เห็นชัดเลยคือถ้าโรงเรียนจะนำแผนตัวนี้ครับไปชวนคุยกับคุณครูในโรงเรียนเนี่ยครับ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันทุกคนจะตระหนักเหมือนกันเหมือนตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าทุกคนคุณครูประชุมกันเราต้องมีการซ้อมแผนนะโดยที่ไม่มีแผนอะไรเลยเราก็จะมืดแปดด้านทุกครูก็จะไม่เข้าใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาแผนตัวนี้มาคุยกันแล้วถ้าแผนนี้มันสามารถบอกได้ว่าใครมีหน้าที่บทบาทอะไรบ้าง เหมือนง่ายๆเลย การจัดเตรียมน้ำดื่มและขนมให้เด็กนักเรียนถ้าเราเห็นว่ามันสำคัญแล้วก็มันจำเป็นแล้วก็เราตระหนักเราต้องบอกได้เลยว่าอ๋อคุณครูฝ่ายแนะแนวนะเป็นคนดูแลนะเมื่อเกิดเหตุคุณครูต้องช่วยจัดการหรือเรายังจะบอกได้เลยว่าถ้าสมมุติเราอยากให้คณะกรรมการศึกษาหรือพ่อแม่ของเด็กที่เป็นแกนนำเนี่ยมาช่วยจัดการก็ยังได้นะครับอันนี้ก็เป็นแผนคร่าวๆที่เราอยากจะชวนนำเสนอให้กับโรงเรียนนะครับผมก็ใช้เวลาไม่นานตามที่บอกก็คือไม่เกิน10 นาทีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแผนแบบฟอร์มคร่าวๆที่เราอยากจะชวนให้โรงเรียนเข้าใจร่วมกันซึ่งเรามีเวลา1วันอย่างที่บอก3ปกติเราใช้เวลา3วันในการพัฒนาแผนแต่วันนี้เราเหลือเวลา1วันเต็มๆหลังจากนี้ก็อยากจะขอให้โรงเรียนได้กลับไปพัฒนาต่อโดยที่เราจะส่งแบบฟอร์มให้กับโรงเรียนหรือถ้าโรงเรียนต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถส่งคำถามให้กับทางสพป.และก็สพป.ก็จะ มาชวนคุยกับเราต่อเพิ่มเติมเพื่อหาทางออกร่วมกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบฟอร์มคร่าวๆแล้วก็ หลักคิดคร่าวๆแล้วก็แนวปฏิบัติคร่าวๆที่เราอยากจะให้โรงเรียนเห็นภาพร่วมกันแล้วก็เราคาดหวังว่าทุกคนจะตระหนักว่าเด็กทุกคนควรได้รับความปลอดภัยแล้วก็เราก็ยึดถือว่าเด็กทุกคนคือต้องได้รับประโยชน์สูงสุดเด็กทุกคนควรปลอดภัยเด็กทุกคนไม่ควรที่จะ มาโรงเรียนแล้วไม่ได้รับความปลอดภัยอะไรเงี้ยครับผมก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังสุดท้ายนะครับก็ในส่วนของผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวเราจะชวนอดัม มีคำถามคุณครูแต่ละโรงเรียนมีคำถามไหมครับก็สามารถสอบถามในช่วงนี้ได้เลยนะครับเข้าใจว่าเรากันไปกันแบบเร็วๆเพราะว่าเรามีเวลาน้อยมากแล้วก็ระหว่างนี้แต่ละโรงเรียนก็เริ่มทยอยเปิดกล้องใครมีคำถามก็สามารถสอบถามได้เลยหรือถ้าใครยังไม่มีก็สามารถสอบถามหลังไมค์หลังจากนี้ได้นะครับ เราจะเปิดเวลาให้คุณครูประมาณ5นาทีในการสอบถามหรือพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนทั้งจาก เปิดไมค์ได้หรือเป็นการแชทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราพร้อมรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะ พูดคุยกับคุณครูครับผม มีไหมครับ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะจากเขตพื้นที่การศึกษานะคะซุลฟาค่ะค่ะพอดีว่ามีฝ่ายเทคนิคของเขตนะคะคุณปูค่ะได้แนะนำ
ครับผม
เว็บไซต์ค่ะสำหรับการทำแผนผังแบบง่ายนะคะเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูสั้นๆนะคะอันนี้เราแชร์ใน
ได้
YouTube นะคะ
ครับผม
ปู ช่วยดูหน่อย
ให้ผมแชร์ให้ไหมครับ
ค่ะเปิดได้ไหมคะ ไม่เห็น
ได้ครับผมสักครู่นะครับ
มันหมุน
สักครู่นะครับ
ค่ะลิงก์ล่าสุดเลยค่ะ
ได้ครับผมกำลังเปิดครับ โอเคอันนี้เลยครับ
ค่ะในนี้นะคะก็จะมีขั้นตอนการทำแผนผังง่ายๆเลยค่ะ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมาแนะ
คุณสไลมันขยับเรื่อยๆเลยค่ะหรือเราจะให้ดูทีละ นะคะอย่างแรกก็คือต้องสมัครเข้าไปก่อนนะคะโดยใช้
นำเลยครับ
Gmail นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมีถนนให้เลือกค่ะว่าเราจะเอาเป็นสี่แยกถนนโค้งถนนตรงยังไงนะคะขยับไปอีกค่ะค่ะ
มี
ค่ะอันนี้นะคะเป็นสี่แยก ลองขยับไปเรื่อยๆค่ะ
ที่ใช้ตัวนี้ก็ได้
ค่ะอันนี้มีรูปอาคารนะคะเป็นบ้านเป็น ตึก เป็นชั้นค่ะแล้วแต่ลักษณะของโครงสร้างอาคารนะคะอาคารไม้อาคารปูนค่ะค่ะมีต้นไม้นะคะ เลือกได้เลยค่ะว่าโรงเรียนเรานั้น จะ อะไรนะคะทัศนียภาพจะรูปแบบไหนอะค่ะก็เลือกให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะลองขยับไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะก็อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ทางเขตแนะนำ คือทำไปในเว็บไซต์ได้เลยเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปอะค่ะแล้วก็มันก็จะได้เป็นภาพออกมาค่ะ ค่ะขอบคุณคุณสไลมานค่ะหลังจากที่ได้ภาพออกมาแล้วนะคะ เราก็อยากจะให้ใส่ สัญลักษณ์จุดเสี่ยงต่างๆค่ะเดี๋ยวเราจะขออนุเคราะห์จากทางกลุ่มลูกเลี้ยงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ต่างๆค่ะตามในตัวอย่างของบางเวซีแนมีเมื่อกี้ค่ะว่าตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงอะไรบ้างนั้นนะคะแล้วก็ ในส่วนของ งบประมาณที่ใช้อะค่ะเราอาจจะไม่ต้องใช้ งบประมาณเยอะนะคะแต่ว่า ก็ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วก็ทำให้มันมีคุณภาพอย่างที่คุณสุไลมานได้กล่าวไว้ข้างต้นนี้นะคะแล้วก็วิธีการที่เราเมื่อเรามีแผนนะคะเมื่อเรามีแผนที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เราก็มีแผน เผชิญเหตุแผนการจัดการภัยพิบัติเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ใส่ไว้เฉพาะในเล่มคู่มือนะคะเราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนแล้วก็นักเรียนทราบทีนี้ค่ะเราก็จะต้องปริ้นออกมานะคะปริ้นออกมาในที่นี้เดี๋ยวให้เจงสอน เอารูปนะคะแล้วก็ไปวางไว้ใน Excel ค่ะ ใช้ช่องใน Excel ประมาณ12ช่องก็จะได้เป็นเหมือนโปสเตอร์ใหญ่ค่ะโดยที่เราใช้เฉพาะ A4 แล้วก็จะประหยัดงบประมาณแล้วก็จะคล้ายๆกับโฟมบอร์ดเลยค่ะเดี๋ยวเชิญเจง มาสอนคุณครูนิดนึงค่ะ
อย่างที่กะบอกเมื่อกี้ครับ กะซุลฟาบอกครับว่าเราไม่จำเป็นต้องทำฉบับที่สวยที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นฉบับที่
อยู่ใน
คุณครูเข้าใจนักเรียนเข้าใจได้ก็ถือว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องถึงขั้นว่าโหต้องว้าวสวยมากอะไรเงี้ยครับผมเหมือนเมื่อกี้ครับโรงเรียนบางโรงเรียนนะครับคือทำออกมาสวยมากคือผมแค่ว่าแค่ไประบายใส่จุดเสี่ยงต่างๆแล้วก็สแกนมาใส่ยังได้เลยอะไรเงี้ยครับผม
แค่หน่อยแชร์ก่อนทำยังไม่ได้ ค่ะอันนี้นะคะเราก็เปิด Excel นะคะ Excel ปกติเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็ไปก๊อปรูปจากที่เราทำไปเมื่อในเว็บไซต์ออนไลน์เมื่อกี้นะคะ Ctrl V ได้เลย กะยูก๊อปไปแล้ว อันนี้แชร์ได้ไหม กดโอเคจ้ะ ค่ะเดี๋ยวจะทำตั้งแต่อันดับแรกเลยนะคะนี้เราเริ่มเปิด Excel แล้วนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ใช่สกรีนนะครับ
ยังไม่ share screen นะคะเดี๋ยว ไม่ทราบว่าทางวิทยากรกำลังค้างสกรีนอยู่ไหมคะ stop screen ไหมคะ
ผม stop ไว้แล้วครับไม่ได้เปิดครับ
โอเค เอาใหม่เอาใหม่ โอเคค่ะเห็นแล้วนะคะโอเค
เห็นแล้วครับผม
เปิด Excel นะคะแล้วก็ไปที่ Workbook เปล่าค่ะแล้วก็เราก็ Copy รูปภาพเมื่อกี้นะคะ รูปภาพนี้ เรา Copy อันนี้เราเอามาจากในเว็บไซต์ที่เราทำออนไลน์เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ ไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษค่ะแล้วก็วางเป็นแนวนอนนะคะ แล้วก็ Ctrl V เลยค่ะ วางเลย แล้วก็ โอเค
เราจะเอากี่หน้า
แล้วก็เราก็ลองดูนะคะว่าเราจะให้เป็น A4 กี่แผ่นนะคะ พอเรากด Ctrl P แล้วก็ให้มันขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ เราก็สามารถดูได้ว่าเราอยากจะให้ ผังของเราค่ะ ออกมาในเป็น A4 กี่แผ่น อันนี้เราทำไว้ 12 แผ่นนะคะ ลองปรับดูค่ะ แล้วก็กด Ctrl P ปริ้นปกติเลยค่ะ แล้วก็เอารูปมาประกอบกันเหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ ก็จะได้เหมือนโปสเตอร์ 1 ชิ้นค่ะ โดยที่แผ่นหนึ่งก็ราคาประมาณ 5 บาท อันนี้ก็คือจะต้องให้โรงเรียนแปะประชาสัมพันธ์ให้กับภาคีเครือข่าย แล้วก็ตัวนักเรียน แล้วก็คุณครูเองทราบค่ะ
เวลาปริ้นก็จะเป็นแบบนี้
ดีจังเลยค่ะ
ค่ะเวลาปริ้นจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ผม
อันนี้ก็คือหน้าแรกเป็นจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็เอามาปฏิปต่อกันค่ะ เราอาจจะไปแปะบนบอร์ดที่เราซื้อ 50 บาท ที่ขนาดพอดีพอดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องไม่ได้ว่าจะต้องเป็นราคาแพงอะค่ะ แต่แบบนี้ก็สวยดีนะคะ
ปฏิปต่อด้วยกัน
ก็เอามาค่ะ พอเรา Ctrl P เมื่อกี้มันก็จะออกมา 8 แผ่น แล้วก็ทำเป็น จิ๊กซอว์ได้เลยค่ะ ส่วนในส่วนของเว็บไซต์เมื่อกี้นะคะ ก็ประมาณ 25 นาทีก็ส่งลิงก์ไปให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะทำหนังสือส่งให้เป็นทางการให้มันอยู่ในระบบไมจะได้ดูย้อนหลังได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของเขตก็ประมาณเท่านี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับ
ครับผมเยี่ยมมากเลยครับคือแนะนำอีกนิดนึงพอเราขยายครับอยากให้ขยายจากมุมดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าขยายข้างมันจะทำให้อวบอ้วนอะไรอย่างเงี้ยไม่เท่ากันก็ขยายจากมุมนะครับตามที่ต้องการแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่ามันสามารถพิมพ์ภาพใหญ่ได้แล้วก็มันสามารถแบบตั้งอยู่ที่บอร์ดนิทรรศการอะไรได้ก็อาจจะแบบเคลือบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ต้นทุนไม่สูงก็เคลือบแล้วก็มาต่อกันแล้วก็ไปติดผมว่ามันก็ทำให้คงทนขึ้นแล้วก็แบบมันสวยขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆซึ่งหลังจากนี้ครับเราคิดว่าเราเองยังมีคู่มือยังมีเครื่องมืออื่นๆที่สามารถแชร์ให้กับทางโรงเรียนได้ซึ่งหลังจากนี้ก็จะส่งผ่านให้กับทางเขตนะครับแล้วก็ทางเขตก็จะได้กระจายไปยังโรงเรียนอื่นๆได้ด้วยครับเพราะว่ามันก็มีหลายอย่างที่มันสามารถใช้งานต่อได้แล้วก็อยากให้มันเกิดประโยชน์นะครับผม ครับ โอเค ในช่วงท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราอยากจะชวนคุณครูอีกนิดเดียวครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดการอบรมในวันนี้ครับผม
ครับก็อยากเชิญชวนคุณครูนะครับ ช่วยเปิดหน้าจอโทรศัพท์หรือหน้าจอโน้ตบุ๊กหน่อยนะครับเปิดกล้องหน่อยครับ เราจะมาทิ้งท้ายด้วยนะครับวันนี้ขอ3คำครับ ทุกท่านเลยนะครับขอ
พิมพ์เสร็จนะใช่
3คันนะ3คัน3คัน
สามคำ
ไม่ใช่3คันนะครับไม่เอา3คันเอา3คำที่เราอยากจะสื่อสารในวันนี้ทั้งหมดนะครับโดยพิมพ์เข้ามาในช่องแชทเป็นรายบุคคลได้เลยครับผม
ครับผมวันนี้นะคะ
อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกอะไรก็ได้ค่ะ
หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย
ใช่เรื่อง
มากกว่า
นะครับ
ประทับใจ
สามคำได้ไหม
เรื่องว้าวนะครับ
หรือเรื่องที่อยากจะติชม
เรื่องใช่นะบอกว่าติชมโอ้โหวิทยากรคนนั้นนะพูดเสียงดังมากเลยทองแดงเยอะมากเลยนะ
ได้ คนแรกมาแล้ว very good
Very good ขอบคุณค่ะสุด
อ่า
สุดยอดเลย
ยอดสนุกจังขอบคุณครับ
สนุกจริงจัง อ่าค่ะ teacher
ต่อเลยนะครับ
มาได้เลยนะคะ
อยากให้ทุกคนคุณครูทุกคนนะครับพิมพ์มาได้เลยรวมไปถึงที่ผ่านดูในไลฟ์สดอยู่นะครับสามารถพิมพ์ไป ในข้อความในไลฟ์สดได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณครูที่ดูในไลฟ์สดด้วยนะครับเราอาจจะไม่ได้มีความสำคัญนะครับในเชิงที่พูดคุยเนาะรวมไปถึง
ไม่ถูกเรียกไม่ถูกเรียก
ไม่ถูกเรียกนะแต่เราก็ยังส่งใจไปให้คุณครูนะครับ
สนใจไหมคุณครู ใหม่แล้วค่ะสนุกมากๆแล้วก็ได้สาระ
ได้สาระ
อ่า
สนุกตื่นเต้น
อยากได้อีกอยากได้อีกอยากอ่านอีกครับ
ในไลฟ์สด ส่งมาได้นะครับ
เยี่ยมสุดๆ
น่าเยี่ยมสุดๆ
เยี่ยมสุดๆมาแล้วนะครับในไลฟ์สด
สนุกได้สาระอ่า
ติชมวิทยากรได้เลยนะครับในช่องนี้นะครับเพื่อที่เราทั้ง4ท่านนะครับจะกลับไปปรับปรุงนะครับเพื่อที่กิจกรรมในอนาคตนะครับหรือเราเองเนี่ยกระบวนการของเราจะไปปรับเปลี่ยนเพื่อให้เขาเรียกว่ามีประโยชน์สูงสุดนะครับต่อคุณครูทุกท่านหรือผู้เข้าร่วมอื่นๆแล้วก็ตัวเด็กๆด้วยครับผม
ในอนาคต แล้วก็เด็กด้วย
มีมาอีกแล้วค่ะ
สาระผลความบันเทิงชอบม
ชอบม
ชอบม
ากขอบ
าก
าก
คุณครับ
แบบนี้ดีกว่าตอนนี้เราไม่กำหนดว่าเป็น3คำแล้ว
เยอะๆก็ได้มาเลยครับ
เยอะๆก็ได้เพราะบางคนมาเยอะมากเลยวิทยากรน่ารักสนุกค่ะสนุกแปลกใหม่ยังไงแปลกยังไงคะ
แปลก ไม่มีเวลาง่วง
วิทยากรแปลก
ไม่มีเวลาง่วง
วิทยากรแปลกค่ะ
ไม่มีเวลาง่วงเลย
ไม่มี
ชอบ
เพราะว่าถูกเรียกตลอดเวลานะ สนุกได้ความรู้ชอบนะครับ
อ่า อ่า
คุณครูบอลเป็นเตอร์
vivo ที่ถูกเรียก vivo V23e เราเรียกเขา
เราเนี่ย
โซนไหน YouTube ค่ะ thank you ค่ะ ติชมได้นะคะว่าผมต้องทีมเราต้องไปปรับตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย บอกได้เลยนะครับ สาระ
ผล
บนเสียหัวเราะค่ะ
คนเสียงหัวเราะโอเคครับผมขอบคุณครับ
โรงเรียนบ้านคีรีราชพัฒนา
พัฒนา วิทยากรน่ารักได้รับความรู้ใหม่ๆขอบคุณครับน่ารักที่สุดจูบูจูบู
วิทยากรน่ารัก น่ารักเรารับ
น่ารักเรารักแต่ถ้าไม่รักเราไม่รักเอ๊ะยังไงนะ
วิทยากรน่ารักได้รับความรู้ใหม่ๆ
มีอีกไหมคะ
คุณครูผู้ชายพิมพ์ด้วยครับเร็ว
อยากอ่านจากคุณครูผู้ชาย
ใช่เห็นแต่ชื่อคุณครูผู้หญิงคุณครูนุดีน
อ่
พอละ
คุณครูอัชราขอความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะ พิมพ์มาในช่องแชทได้เลยค่ะคุณครูอัชราบอกว่าไม่ทันได้นั่งก็เรียกชื่อแล้วนะคะ
ไม่พอดีพี่นั้นอบรมสองที่เลยค่ะ อยู่ที่บ้านด้วยพอดีคนเดียว
อ๋อ
แล้วก็มาโรงเรียนลาว มาดูเป็นผังโรงเรียน แล้วก็คนเดียวและคอมก็ไม่ถนัดด้วยน้อง
อ๋อ
น้องที่เป็นตอนนั้นไปราชการ
โอเค
เดี๋ยวก็ให้น้องก็กลับมาทำ
ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับคุณครู
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับมีเพิ่มเติมไหมครับก็ถ้าประมาณนี้ได้นะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับสิ่งที่สะท้อนให้พวกเรานะครับวันนี้พวกเราก็สี่คนก็ขอลาไปก่อนแล้วก็จะขออนุญาต ส่งต่อให้กับทางเขตนะครับเพื่อที่จะดำเนินการในช่วงต่อไปครับผม
ทีมเราผิดพลาดประการใดนะครับหรือทำให้คุณครูหลายๆท่านนะครับรู้สึกไม่สบายใจเสียใจนะครับทางเรานะครับขออภัยแล้วก็มาอัพณโอกาสนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวส่งต่อทางเขตนะคะ
ทางเขตเลยนะครับ
ค่ะ ก็ในนามกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะคะ ขอขอบคุณทีมวิทยากรนะคะ จากกลุ่มลูกเหรียงที่เรารู้จักกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีเพจนะคะของกลุ่มลูกเหรียงที่เราติดตามอยู่นะคะ ที่นั่นจะมีกิจกรรมดีๆมากมายเลยค่ะ ทางกลุ่มส่งเสริมเราได้รับความรู้จากที่กลุ่มหน้าเว็บไซต์หน้าเพจของทางกลุ่มลูกเหลียงมากมายด้วยเช่นกันนะคะ ล่าสุดก็จะเห็นว่ามีการทำเมนูอาหารฟิวชั่นอย่างเงี้ยค่ะ ที่เข้าไปดูนะคะ ก็ เดี๋ยวทางเราจะช่วยเผยแพร่ แล้วก็ส่งลิงก์ให้กับโรงเรียนในกลุ่มได้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าเผื่อมี อะไรที่เราจะแชร์กันนะคะ เราจะได้แบ่งปันกันค่ะ ขอขอบคุณทีมวิทยากรนะคะ ขอบคุณผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านที่อยู่ร่วมกับเราตลอดทั้งวันในวันนี้ คุณครูและคณะผู้บริหารน่ารักมากเลยค่ะ จะเห็นจากชิ้นงานในกลุ่มนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่พวกท่านร่วมกันทำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จากใจของทีมงานกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะคะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ไม่ว่านโยบายของรัฐบาลจะดำเนินการมาในรูปแบบใดก็ตามนะคะ เป้าหมายหลักก็คือความปลอดภัยของลูกๆนักเรียนของเรานะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราให้มีแผนเผชิญเหตุนะคะ แล้วก็มีอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหลายท่านก็ได้นำส่งเข้าสู่ Google Drive นะคะ เหล่านี้ค่ะจะเป็นหลักฐานว่าเราได้ดำเนินการแล้วนะคะ และต่อไปเราก็จะดำเนินการได้อย่างดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นการดำเนินการในระยะที่2นะคะ อยากจะนำเรียนให้ทราบว่าระยะแรกหลังจากที่ทางกลุ่มส่งเสริมได้รับมอบหมายว่าจะต้องมาดูแลเรื่อง MOE นะคะ Safety เราก็จะประชุมสร้างการรับรู้แล้วก็ความเข้าใจระหว่าง ผู้บริหารนะคะ ประธานศูนย์นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นระยะที่2ก็คือประชุมคุณครูผู้รับผิดชอบนะคะ และระยะที่3หลังจากนี้ก็อาจจะมีการติดตามเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อตอบตัวชี้วัดแล้วก็ติดตามว่าทางโรงเรียนได้ดำเนินการไปถึงระดับใดแล้วนะคะ ถ้าหากว่ามีการติดตามอยู่เรื่อยๆก็ขอความร่วมมือนะคะ ให้ความร่วมมือกับกลุ่มส่งเสริมอย่างที่ทุกท่านได้ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมานะคะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะได้ร่วมกันขับเคลื่อนดูแลลูกๆนักเรียนของเราให้ปลอดภัยต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมทำแบบประเมินด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ในช่องแชทนะครับ ขอบคุณครับทางนั้นขออนุญาตลาก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรก็สามารถสื่อสารกลับมาที่กลุ่มลูกเหรียงได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
Colorful Flowers, by Tokyo Music Walker.
Recording stopped.
Over You, by Och. A Magical Journey Through Space, by Lenel Cassio. Pixel Pig, by D. Young.